ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ สะเทือนทัพช้างศึกทีมชาติไทยจ่อดวลอันดับที่ เก้าสิบเจ็ด ของโลกในเวลานี้ โดยลือกันหนักเลยนะผมว่าทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย หรือว่า เอฟ เอ เตรียมจะเชิญทีมเบอร์หนึ่งอาเซียน อันดับที่ เก้าสิบเจ็ด ของ ฟีฟ่าแรงกิ้งโลก เข้าร่วมฟาดแข่งกับทางทีมชาติไทยชุดใหญ่ ในทัวร์นาเมนต์ สี่ ทีมช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายน โดยทีมชาติไทยหวังจะนำทีมอันดับโลกดีกว่าเข้ามาดวลแข่ง เพื่อจะขยับเพิ่มคะแนนแรงกิ้งฟีฟ่าเข้าสู่ท็อป หนึ่งร้อย ของโลกในครั้งนี้ซึ่งทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย มีแผนจัดแบบทัวร์นาเมนต์ สี่ ชาติร่วมโม่แข่ง และจะมีการไปจัดที่ต่างจังหวัด แต่ยังไม่มีกำหนดการว่าจะเป็นจังหวัดใด ซึ่งนั่นจะทำให้ทีมชาติเวียดนามของโค้ชปาร์คฮังซอ จะได้แก้มือกับทางทีมชาติไทย ภายใต้การนำทัพของมาโน่โพกิ้งกันอีกครั้ง หลังจากต้องตกรอบ เอ เอฟ เอฟ คัพด้วยน้ำมือของมาโน่โพกิ้งเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา งานผมเป็นแต่ว่างานนี้ไม่พ้นจริงนะฮะทีมชาติไทย ยังไงก็ต้องไปเชิญเวียดนามมาซะอย่างนั้น ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เปิดผัง สิบเอ็ด ตัวจริงซัปโปโร J.League เลกที่สอง สุภโชคยืนตรงไหนไปชม โดยทางสุภโชคสารชาตินรุกทีมชาติไทย ลงสนามซ้อมอย่างเต็มรูปแบบกับต้นสังกัดใหม่กว่า หนึ่ง สัปดาห์เต็ม เตรียมที่จะประเดิมเกมแรก J.League เลกที่สองในเร็ววันนี้ ซึ่งหากเปิดผัง สิบเอ็ด ตัวจริงของซัปโปโร J.League เลกที่สอง เมื่อได้สุภโชคสารชาติเข้ามาเสริมเกมรุกให้กับทางทีมดังต่อไปนี้ เริ่มจากผู้รักษาประตูโคจิโร่ นากาโนะ กองหลังก็จะเป็นชุนตะทานากะจากญี่ปุ่น ไดฮาชิ โอกามุระจากญี่ปุ่น โอกิตะ ฟุกุโมริจากญี่ปุ่น กองกลางก็จะเป็นทาคุโระ คาเนโกะจากญี่ปุ่น ทาคุมะ อาราโนะจากญี่ปุ่น ฮิโรกิ มิยาสวะจากญี่ปุ่น และก็ไดสกิ ซุงะจากญี่ปุ่นส่วนกองกลางตัวรุกก็จะเป็นโยชิอากิ โคมาอิจากญี่ปุ่น สุภโชคสารชาติจากไทย และส่วนกองหน้าก็จะเป็นชินโช โคโรกิจากญี่ปุ่นในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คัมแบ็ก J.League จับชนาธิปขึ้นปกดวลสามแข้งท็อป JBI โดยหลังจากเกมกลางสัปดาห์ฟุตบอลถ้วยญี่ปุ่น เอ็มเพอเรอร์คัพ สองพันยี่สิบสอง รอบสามโดยการที่ทางโทรุโอนิกินะฮะเซอร์ไพรส์ใหญ่ด้วยการไร้ชื่อของเมสซี่เจ ชนาธิปสงกสินแนวรุกตัวเก่งทีมชาติไทยกับทีมทั้งที่ต้องการผลการแข่งขันเพื่อจะเข้าอารอบในครั้งนี้เป็นอย่างมาก กระทั่งทำเอาแฟนฟรอนตาเล่ต้องช็อกไปตามกัน เมื่อคาวาซากิฟรอนตาเล่ดีกรีแชมป์ J.League แต่กลับพ่ายแพ้คาบ้านให้กับทางโตเกียววาดี้ทีมอันดับที่สิบระดับ เจ สอง ส่งผลให้ฟรอนตาเล่ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายและนั่นทำให้ทางชนาธิปสงกระสินหมดลุ้นแชมป์ในรายการนี้ไปอีกหนึ่งถ้วยซึ่งล่าสุดแฟนๆก็เตรียมจะเฮอาจจะได้เห็นชนาธิปสงกระสินคัมแบ็กกลับมาอีกครั้งเมื่อทางช่องทางการของ J.League ลีกฟุตบอลของญี่ปุ่นจับแนวรุกกัปตันทีมชาติไทยขึ้นปกดวลสามแข้งท็อปของจูบิโรอิวาตะทั้งคู่จะลงฟาดแข้งกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่องสยามสปอร์ตในครั้งนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สะเทือนไทยลีกบทสรุปอนาคตของกวินบินได้แยกทางการท่าเรือสู่ทีมใหม่นะ โดยทำเอาทีมไทยลีกต้องฮือฮานะฮะเมื่อมีการรายงานล่าสุดจากกวินธรรมสนันในด่านมือกาวทีมชาติไทยแยกทางกับทางการท่าเรือ เอฟ ซี เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้ตองกวินหมดสัญญายืมตัวกับทางการท่าเรือ เอฟ ซี แต่ยังมีสัญญาเหลืออยู่กับทาง โอ เอช บรวนทีมลีกสูงสุดของทางเบลเยียมกลายเป็นเครื่องหมายคำถามนะว่าในด่านทีมชาติไทยเจ้าของฉายากวินบินได้จะได้บินไปโฉบที่ไหนไหมซึ่งทีมไทยลีกเนี่ยกำลังต้องการที่จะคว้าตัวเขาอย่างแน่นอนอยู่แล้วสถานีต่อไปของเจ้าตองจะเป็นทีมใดเร็วๆนี้จะได้รู้กันสำหรับทางเจ้าตองกวินธรรมชนันสร้างชื่ออย่างมากสมัยค้าแข้งกับทางเมืองทองพร้อมกับคว้าความสำเร็จมามากมายก่อนจะตัดสินใจย้ายสู่ทีมยุโรป โอ เอช บรูเวนในลีกเบลเยียมด้วยค่าตัวสูงเป็นประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลไทยในตอนนั้นอีกทั้งยังมีประสบการณ์ที่ญี่ปุ่นฮอกไกโดคอนเซสโปรกันอีกด้วยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ฟีฟ่ายืนยันฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ ปีที่อินโดฟาดแข้งในช่วงกลางปีหน้า โดยภายหลังจากที่ทางสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าทำการตรวจสนามหกแห่งที่ประเทศอินโดนีเซียซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการเตรียมการแข่งขันล่าสุดทางฟีฟ่ายืนยันนะว่าการแข่งขันฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ ปีจะฟาดแข่งกันระหว่างวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมถึง สิบเอ็ด มิถุนายนปีหน้าหลังจากต้องเลื่อนมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยฟุตบอล ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลกถือเป็นฟุตบอลรายการที่สร้างนักเตะระดับโลกมากมายอาทิเช่นดิเอโก้ มาราโดน่า กุนอาเกโร ลิโอเนลเมสซี่ พอล ป็อกบาโดยทั้งหมดนั้นเป็นนักเตะที่คว้ารางวัลโกลเด้นบอลรวมไปถึงเออร์ลิง เบลฮาแลนด์กองหน้าคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่คว้ารางวัลนี้ไปครองในปี สองพันสิบเก้า ถือเป็นครั้งที่สองของอาเซียนที่ได้จากการจัดรายการระดับนานาชาติหลังจากเคยจัดที่มาเลเซียในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โดยเอเชียได้โควต้า ห้า ทีมประกอบด้วยเจ้าภาพอินโดนีเซียและก็อีก สี่ ทีมจะทำการคัดมาจากทางการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ ปีเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่จะจัดแข่งขันที่ประเทศอุซเบกิสถานในครั้งนี้ ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ไร้ทีมบอลลือสมาคมฟุตบอลจีนเวียดนามรับแข้งฟีฟ่าเดย์กันยายนนี้ โดยประชาอาเซียนอยู่ในลิสต์หรือสนั่นสมาคมฟุตบอลไทยอาจเชิญเวียดนามชาติเบอร์หนึ่งอาเซียนและก็ติดท็อปหนึ่งร้อยของโลกมาร่วมหวดทัวร์นาเมนต์สี่ทีมช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายนหวังนำชาติที่อันดับโลกดีกว่าช้างศึกร่วมโม่แข่งในครั้งนี้พอมีการคิดคะแนน ranking ส่วนแผนเชิญเชื้อชาตินะฮะที่เข้าไปเล่นในบอลโลกรอบสุดท้ายปลายปีนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนโดยการเคลื่อนไหวในการจัดการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตร ฟีฟ่าเดย์หรือ FIFA International A Match ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน ที่ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย มีแผนจัดเปิดทัวร์นาเมนต์ สี่ชาติร่วมโม่แข่ง และจะมีการไปจัดต่างจังหวัด แต่ก็ยังไม่ได้กำหนดการว่าจะเป็นจังหวัดใด โดยในเวลานี้มีสองจังหวัดที่เป็นตัวเต็งนั่นคือจังหวัดสงขลาและจังหวัดเชียงใหม่ ขณะเดียวกันในเรื่องของการเชิญเชื้อชาติต่างๆนะฮะมาร่วมอุ่นเครื่องนะฮะในช่วงดังกล่าวจากการที่ทางบิ๊กโจผาธิสุภพงศ์เลขาธิการสมาคมฟุตบอลไทยเปิดเผยไปก่อนหน้านี้นะว่ามีการพูดคุยเบื้องต้นกับชาติต่างๆเอาไว้แล้วโดยรอการเซ็นสัญญาอีกครั้งก่อนจะมีการแจ้งให้ทราบในภายหลังล่าสุดมีการรายงานจากแหล่งข่าวระบุว่าสามชาติที่เชิญมาร่วมโม่แข่งกับทีมชาติไทยชุดใหญ่จะไม่ใช่ชาติที่ผ่านไปเล่นในรอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบแปด ธันวาคมอย่างแน่นอนแต่จะเป็นชาติที่มีอันดับโลกเหนือกว่าเพราะมีการเก็บคะแนนแรงกิ้งในครั้งนี้นอกจากนี้มีการเปิดเผยนะว่าทีมชาติเวียดนามที่ปัจจุบันครองเบอร์หนึ่งอาเซียนและติดท็อปหนึ่งร้อยของโลกอยู่ในลิสต์รายชื่อที่จะเชิญมาร่วมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนกันยายนนี้อีกต่างหากหลังจากทางทัพดาวทองเคยมาร่วมลงเตะที่เมืองไทยในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยเอาชนะทีมชาติไทยไปหนึ่งต่อศูนย์ก่อนจะจบด้วยการเป็นรองแชมป์ของรายการนี้หลังรอบชิงชนะเลิศไปแพ้จุดโทษให้กับทางทีมชาติกือราเซาแต่ทั้งนี้รอคอนเฟิร์มจากทางสมาคมบอลไทยอีกครั้งในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ยกระดับนะชนภัทรรับพยายามนำประสบการณ์จากซีเกมมาช่วยหนุนทีมชุดยูสิบเก้าปี โดยชนภัทรพัวพันธ์ปราการหลังทัพช้างศึกยอมรับนะว่าเขาพยายามจะเอาประสบการณ์ที่ได้จากทางรุ่นพี่ในซีเกมมาพัฒนาและก็ปรับใช้กับทีมชาติไทยชุดยูสิบเก้าปีสำหรับทางชนภัทรบัวพันธ์ได้รับโอกาสลุยซีเกมและก็มีส่วนช่วยให้ทีมได้เหรียญเงินมาครองและก็ได้มารับใช้ทีมยูสิบเก้าปีต่อเนื่องในศึกชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีที่ประเทศอินโดนีเซียโดยชนภัทรบัวพันธ์ได้กล่าวนะว่าการไปซีเกมครั้งที่ผ่านมานั้นสำหรับผมได้ประสบการณ์ที่เยอะมากๆเลยนะเพราะพี่ๆในทีมก็ช่วยสอนอะไรหลายอย่างและประคับประคองตลอดเลยเพราะพอได้อะไรมาเราก็พยายามทำมันและก็นำมันกลับมาแชร์กับเพื่อนๆเพื่อยกระดับทีมในครั้งนี้โดยชุดยูสิบเก้าปีก็ยังต้องพยายามเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะเพราะว่ายูยี่สิบสามปีมีหลายคนที่เล่นในไทยลีกมาแล้วและก็มีประสบการณ์มากกว่าทีมของเราก็พยายามซ้อมอย่างหนักลงทีมเพื่อจะหาข้อผิดพลาดมาแก้ไข มาพัฒนาให้ได้ต่อเนื่อง ผมคิดว่าเรานั้นยังทำได้ดีได้มากกว่านี้ เพราะมันมีหัวข้อเก่าๆที่บางคนอาจจะลืมมันไป ก็ต้องมาทบทวนและก็ซ้อมกันใหม่ ผมเองก็ได้คุยกับทางโค้ชซักบา ก็อยากจะให้ทบทวนที่เราฝึกกันไว้ เพื่อจะให้มันไหลลื่น ก็ฝากแฟนฟุตบอลชาวไทย เชียร์พวกผมช้างศึกยูสิบเก้าปีด้วยนะครับโดยฟุตบอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องอีกนัดพบกับทางบ้านบึง เอฟ ซี ทีมระดับไทยลีกสาม ที่สนามเบียร์ช้างในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน เวลา สิบหก นาฬิกา สำหรับทีมชาติไทยชุดยูสิบเก้า ปีอยู่ในสาย เอ ร่วมสายกับทางอินโดนีเซีย เมียนมา เวียดนาม บรูไน และก็ฟิลิปปินส์ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะครับ สู้ๆนะฮะจุหนูและนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ